สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ มื้อนี้สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องเล่าวของ อ่าบอโจนะคะ บอโจกับ การบริหารวงของบอโจนะคะพี่น้องก็คือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้องถือว่าเป็นวงสองนะคะที่บอโจได้บริหารเพิ่มเติมเข้ามานะคะพี่น้องและแน่นอนที่สุดก็คือวงหนึ่งยืนหนึ่งก็คืออีหลาน้อยนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนหนึ่งคนเดียวยืนหนึ่งมาตลอดคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สลับคำขึ้นอีกหลายคำขึ้นนะคะพี่น้องจะมีการเดินทาง ไปออนทัวร์นะคะพี่น้องถือว่าทัวร์กทมรอบนี้นะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการที่ สิได้ไปแสดงเปิดตัวนะคะเป็นการเปิดตัวของสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นครั้งแรกนะคะพี่น้องได้มีการร่วมตัวศิลปินนะคะเมื่อวานนี้นะคะร่วมตัวศิลปินที่จะไปขึ้นลำเพลินโชว์นะคะพี่น้องและในศิลปินที่ร่วมกันอยู่นั่นนะคะพี่น้องบอโจเองก็ยังบ่ทันได้ฟันว่าสิไปลำเพลินโชว์ทั้งหมดนะคะแต่ยังคงสิมีบางผู้บางคนนะคะศิลปินบางคนอาจสิได้มาขึ้นวงหนึ่งนำนะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่ดูแลเบิ่งแยงนะคะพี่น้อง นำไปเบิ่งนะคะพี่น้องเข้ากลุ่มปิดซอยบอโจก็แล้วกันนะคะพี่น้องเข้าไปเบิ่งก็บ่ได้หมายความว่าสิไปเบิ่งตั้งแต่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะแต่สิมีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งของเฮาเป็นตัวหลักนะคะในการที่หลายผู้หลายคนที่จะมาเบิ่ง นะคะสิมาเบิ่งหน้างานในแต่ละค่ำคืนล้วนแล้วแต่เพิ่นก็ต้องอยากมาเห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นหลักอยู่แล้วนะคะส่วนเสริมก็คือซอยกันคัดกรองนะคะซอยกันผลักดันนะคะพี่น้อง ผลักดันวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้องหรือสาวน้อยสองนะคะเพราะว่าตอนนี้มีศิลปินเขามามากหน้าหลายตานะคะก็ขอพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ซอยกันนะคะผลักดันนั่นหมายความว่าสนับสนุนผู้ใดมักผู้ใดนะคะซอยกันเชียร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อให้บอสโจได้เห็นได้มีตัวชู้ที่บอกว่าเป็นหลักของวงนะคะพี่น้องซอยกันดันๆนะคะพี่น้องดูแลส่งเสริมกันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นอีกความรับผิดชอบหนึ่งของบอสโจ และที่สำคัญบอสโจเป็นผู้บริหาร แต่เพียงผู้เดียวนะคะและที่สำคัญก็มีหลังบ้านคือสอนุช ส่วนวงสองก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันกับเฮียหน่อยนะคะ หมอลำไอดอลนะคะพี่น้องแต่แน่นอนที่สุดบ่ว่าจะเป็นวงใดวงหนึ่งวงสองอีหลาน้อยคือลูกสาวบอโจนะคะพี่น้องมือทั้งหน้าอีหลาน้อยเองก็สิได้เป็นผู้บริหารร่วมกันกับน้องลำเพิ่นลำแพนนะคะพร้อมน้อง YouTube นะคะนี่คือบอโจเพิ่นได้วางไว้แล้ว นะคะเพิ่นเองก็ยังบอกอยู่เสมอว่าลูกสาวสิอยู่บริหารร่วมกันกับน้องนะคะพี่น้องฉะนั้นแล้วสองวงนี้นะคะอีหลาน้อยก็คือสิได้ดูแลทั้งสองวงนะคะพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับอีหลาน้อย นะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับบอสโจนะคะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้มีการปฐมนิเทศนะคะ พี่น้องเบื้องต้นนะคะ พี่น้องก็คือมีการร่วมตัวศิลปินนะคะ ที่สิไปขึ้นเพิ่นบอกว่าปฐมนิเทศเบื้องต้นนะคะ พี่น้องเพิ่นได้โพสต์ไว้วางสีเนาะขึ้นลูกใหม่เพชรบ้านแพงและลำเพลินโชว์นะคะ พี่น้องพ่อจะพ่อโจแม่นุชขออวยขออวยพรก็ขออวยพรให้ทุกคนมีโชคมีชัยในการเดินทางนะคะ ไปกับพวกเฮานะคะ มีสื่อมีเสียง มีคนหักเมตตานะคะเฮงเฮงดังดังปังปังอย่าลืมมือนี้วันแรกมือแรกเด้อลูก นี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นได้ฝากเตือนให้กับลูกๆนะคะ ที่จะเข้ามาร่วมย่างไปนำกันกับบอสโจนะคะ นั่นหมายความว่ายังบ่รู้ว่าไผสิเป็นตัวจริงนะคะ พี่น้องยังบ่รู้ว่าไผสิอยู่วงหนึ่งหรือวงสองนะคะบอสโจเองก็ยังได้ทาบทามถามอยู่ว่าสิเอาไปวงหนึ่งดีบ่ผู้นี้ผู้นั้นนะคะลองสังเกตเบิ่งนะคะ พี่น้องหากว่าบอสโจเพิ่นมีการเอาขึ้นมาโชว์ในเพจนะคะ พี่น้องร่วมกันคอมเมนต์นะคะ พี่น้องเข้าไปคอมเมนต์หลายๆในเพจของบอสโจมักผู้ใดเชียร์ผู้นั้นนะคะแน่นอนที่สุดบอสโจเพิ่นนำไปออนทัวร์ในเที่ยวนี้ศิลปินหลากหลายนะคะ หลายผู้หลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะถ้าศิลปินหลายสิอีหลาน้อยสิได้ฮ้องน้อยลงบ่คิดว่าน่าจะคงไว้นะคะ พี่น้อง แต่สำหรับศิลปินที่ไปหลายๆคนนะคะ แต่ละเพลงนะคะ พี่น้องบอสโจสามารถจัดได้นะคะหนึ่งเพลงร้องสามคนก็ได้นะคะ พี่น้องหนึ่งเพลงฮ้องสี่คนก็ได้สิเป็นหยังนะคะ พี่น้องบอสโจเองนะคะเพิ่นมีความสามารถในการบริหารเวลานะคะ พี่น้องคอยติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อออนทัวร์ในเที่ยวนี้นะคะท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของแอดเพนมือนี้นะคะ พี่น้องอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อฝากแชร์ออกไปนะคะ พี่น้องพิมพ์เข้ามาเพชรแสงตะวัน เอ บี จี เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณบอสโจในท้ายคลิปนะคะบอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณในความกรุณาของบอสโจกับอีหลาน้อยนะคะ พี่น้องฝากติดตามช่องของแอดเพนใบพร้อมนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเฮงๆปังๆสู้ผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
เสียงคนลือแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้ามา พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอ คนนั้นที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จ้างดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากเดือนจะน้อยมากที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ จากบ้านโอยบินมาทำมาหากิน ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกอาหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเอาปลามันแพงหลาย เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นอายุ แดนเซอร์จ๋าเสียงดังๆหน่อยจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ